เข้าสู่ช่วงเริ่มต้นการรับสมัครนักศึกษาเข้าศึกษาต่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สจลจัดเปิดบ้านในธีม KMITL Open House สองพันยี่สิบสาม Digital Life and Smart Campus ในงานเด็กดี ที Cash Fair สองพันยี่สิบสาม มีน้องๆมัธยมให้ความสนใจเข้าร่วมบูธปรึกษาพูดคุยกับรุ่นพี่ และเก็บ e-stamp รับสิทธิ์เรียนออนไลน์ทำให้ยอดการเข้าเยี่ยมชมงานทั้งสองวันรวมกว่า สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คน ต่อยอดการพัฒนาการศึกษา จัดประชุมคณะกรรมการประกันคุณภาพการศึกษา และกำหนดการตรวจสอบประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ตามเกณฑ์ เอส เปก พร้อมทั้งลุยนโยบาย และแผนกลยุทธ์พัฒนาคุณภาพการศึกษาสจล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบประชาคมกับผู้บริหาร บุคลากร ในคณะบริหารธุรกิจ และคณะศิลปศาสตร์ ร่วมกับผู้บริหารส่วนกลาง ในการพูดคุยเรื่องแผนการพัฒนาคณะในอนาคต เน้นการทำงานร่วมกันของคนในคณะ และบุคลากรในสถาบัน สนับสนุน Facility ภายในคณะ และหลักสูตรอินเตอร์ เพื่อดันสจลเข้าสู่ World Ranking Internationalization เพราะการไปถึงระดับโลกได้นั้น ต้องมีทักษะทางด้านภาษาที่ดี เป็นองค์ความรู้ของการสื่อสาร ตอบโจทย์ความต้องการของโลกในอนาคต ประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์สถาบัน เพื่อเตรียมแผนสื่อสารองค์กรของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ คือหัวใจหลักในการขับเคลื่อนองค์กร นอกจากมีส่วนกลางแล้ว เรายังมีคณะ วิทยาลัย หน่วยงานที่จะร่วมพัฒนาและประชาสัมพันธ์หลักสูตรการเรียนการสอน ผลงานนวัตกรรมการวิจัย รวมถึงกิจกรรมต่างๆในสจล ให้ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด พิธีถวายพานพุ่มสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระจอมเกล้ารัชกาลที่สี่ พร้อมทั้งทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ สจล มจท และมจพ จัดงานทอดพระป่าสามพระจอมเกล้า ทอดถวายณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เพื่อบำเพ็ญกุศล เฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ในโอกาสวันพระบรมราชสมภพ สิบแปด ตุลาคมของทุกปี ประมูลนาฬิกา มอริสลากัว ไอคอน Automatic สี่สิบสอง มิลลิมิเตอร์ คิงมงกุฎเจ้าคุณทหาร Hospital Limited Edition หมายเลขสวย สามสิบสาม เรือน ที่ออกแบบหน้าปัดด้วยสี Blue Sky เอกลักษณ์เฉพาะในแบบของ เค เอ็ม ซี เอช โดยภายใน box set ประกอบไปด้วยสาย steel และสายยาง ให้คุณเลือกปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่ต้องการ เยี่ยมชมโรงเรียนพาณิชย์วิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อหารือแนวทางการพัฒนาพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราให้เป็นแคมปัส อี อี ซี น่าอยู่ น่าเที่ยว พัฒนาสู่เมืองอัจฉริยะ โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย มาปรับใช้ให้คนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยพระจอมเกล้าลาดกระบัง ติดอันดับ Top ทู อาเซียน นักวิจัยระดับโลก Top Science Scientist Career Long รางวัลนี้เป็นความภูมิใจของสจล ที่ได้รับการจัดอันดับ The World Scientist โดย Stanford University อ้างอิงจากข้อมูล Citation และ H Index ครั้งแรกของไทย วิจัยโมเดล สนามกอล์ฟออร์แกนิก ด้วยนวัตกรรมและจุลินทรีย์ชีวพันธุ์ เพื่อไลฟ์สไตล์ กินอยู่เที่ยวเล่นปลอดภัย โลกไร้สารพิษ Green Lifestyle Organic Environment มุ่งเน้นงานวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์ ในการทำการเกษตรอินทรีย์ และปัจจัยการผลิตในการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะเอามาใช้ทดแทนสารเคมีทางการเกษตร ในการทำการเกษตรไม่ใช้สารเคมี งานวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ KMITL ยิ้มนี้เพื่อเธอ National Dental Day with KMITL เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ ผู้บริหารสถาบันเดินทางมาร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดปลูกศรัทธา ประชาชนในพื้นที่เขตลาดกระบัง เดินทางร่วมตักบาตรเทโว ฟังเทศน์ ถวายภัตตาหาร ที่ผ่านมาในงานอิ่มบุญ อิ่มท้อง อุ่นรักของสจล ในทุกครั้งเจ้าอาวาสให้ความกรุณาร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สถาบันขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณที่นี้ เปิด New Landmark เพื่อเป็นสัญลักษณ์และจุดถ่ายภาพให้กับบัณฑิตใหม่ ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความอนุเคราะห์จากศิษย์เก่าสจล หัวรถจักรไอน้ำ รุ่นเทวิลเลอร์ เลขที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด นับว่าเป็นรถจักรที่ยังเหลือในประเทศไทยมากที่สุดแบบหนึ่ง ถูกนำกลับมาจำลองรถไฟจนกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสจล เตรียมความพร้อมพื้นที่งานรับปริญญาสจล ผู้บริหารสถาบันเดินสำรวจพื้นที่ก่อสร้างทางเข้าหลักของสถาบัน โดยมีอาจารย์สุพจน์นำทีมเดินตรวจสอบความเรียบร้อย รวมทั้งพื้นที่ก่อสร้างโรงอาหารของคณะเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อรองรับนักศึกษา บัณฑิต ผู้ปกครองที่จะเข้ามาในช่วงพิธีพระราชทานปริญญาบัตร เพราะนี่คือก้าวสำคัญของงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สจล.ปรับภูมิทัศน์ในด้านกายภาพ ทั้งทางเข้าออกสถาบัน เพิ่มจุดแลนด์มาร์คใหม่ รวมทั้งอาคาร คณะ วิทยาลัย เพื่อเตรียมต้อนรับบัณฑิตและผู้ปกครองในวันงาน บัณฑิตสจล.เข้าร่วมพิธีฝึกซ้อมย่อยและถ่ายภาพหมู่ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสจล.ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปีนี้สจล.เพิ่มจุดเช็คอิน จัดแลนด์มาร์คใหม่ บัณฑิตและญาติให้ความสนใจร่วมถ่ายภาพเก็บเป็นความทรงจำดีๆ ที่ครั้งหนึ่งได้เข้ามาที่สจล.และทางสถาบันขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่สำเร็จการศึกษามาณที่นี้ ร่วมขับเคลื่อนสจล.สู่การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมระดับโลก The World Master of Innovation.